ป่ายางที่ไหนนะแจ๊กแจ๊กเลย
ที่แรกไม่ปวดเลย
เนี่ย
ฉีดวัคซีนมาเมื่อกี้ที่แรกไม่ปวดเลยเริ่มปวด
พี่มาถึงนานยังเนี่ย
โอ้แต่6 โมงเช้าแล้วพี่
เมื่อวานผม คุณจิราพรเมื่อวานนี้ผมไปทางนู้นอยู่ไปส่งหวยผมว่าจะโทรหามันจะแวะไปหาอยู่
อ๋อพอดีผมนอนอยู่ในเมืองนะครับ
ครับ
กับเมียเนี่ยแล้วก็ เมื่อวานผมฉีดวัคซีนอยู่
อ๋อแล้วเรื่องนั้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเรื่อง
ชิโน ฟาร์ม เรียบร้อย
นายโพธิกับ
เรียบร้อยยุติแล้วยุติเขาถอนฟ้องไปแล้ว สบายแล้วดีแล้วไม่ต้องมามีปัญหาเรื่องแค่นี้หรอกเชื่อ
อ๋อ ใช่เพราะว่าเราก็ทำอาชีพเดียวกัน
คนถ้าเขาจะเอาเรื่องเขาไม่เดินทางมาหรอก
ครับผม
นะเขาก็รู้อยู่แล้วก็ลอมชอมเขาอยากจะให้มันเรื่องจบ
ครับ
ก็เป็นน้ำใจเมื่อกี้นายให้เงินเขาด้วยนะ
อืม
เขายังคืนนายเลยนะถือว่าเขาลูกผู้ชาย
ครับ
น้ำใจเขากว้างดี คุณนายมอบเงินให้เขา 3,000 เขาคืน
เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันทำอะไรเดี๋ยวนี้ถ้าปองดองกันจะดีที่สุดเนาะ ก็คือเราไม่ต้องอะไรเราไม่ต้อง
พี่ดูเด็ก็ มันเป็นอะไรที่มันปัญหามันเกิดทุกวันนะดูดิการพูดผิดนิดเดียวนะพี่
ครับ อ้าวทำไมใส่ถุงอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ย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  พูดแล้วอย่าคืนคำ
เช้าเราจะร่วมบุญกันไหม
แล้วจะไปไหนต่อครับเนี่ย
ที่คุณแม่เขา อะไรที่อะไรเขาเสีย ที่พิษณุโลกอ่ะ
อืม พี่วัน
ฝาก
เราจะไปไหนต่อครับเสร็จนี้
ไปวัดป่าหนองแค่ครับ
ที่ไหนครับ
ที่โคกศรีสุพรรณ
อ๋อไปทำบุญเหรอครับ
ไปเรื่องกฐินไงจะไปบอกเรื่องกฐินท่านไว้
อืม
อ่ะแม่เดินไปมอบให้กับพี่
พี่แหละพี่แหละ
เบาต้อย พี่เบาต้อย พี่เบาต้อย
เสียงดังขนาดนี้นี่ก็ได้ยินอยู่
แล้วต่อไปเราก็จะทำเป็น ทำวิธีนะครับวิธีมอบหวยให้เจ้า ตอมนะครับจากพี่นุชนะครับ พี่นุชฝากมาให้นะครับผม
ต้องไปไหนมา
ของไม่ใหญ่จะได้บ่ของไม่ใหญ่
ฝากมาให้ ผมไม่ใหญ่ยังเลยครับผม
นี่แล้วได้กล้วยแล้วไง
แม่ โอ้ยได้สุกแล้ว
ถูกแล้ว
เนาะก็ยากแท้
นี่นะครับของน้องมะต่อยนะครับผม
โอ้ยมันต่อยขึ้นได้หลายแท้
นี่ครับ FC ซื้อให้นะครับผม
อืม
นี่นะครับ5 ใบนะครับผม นี่บอกว่าให้เป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังนะครับ
อ่ะใจเย็น
เลยมาเนาะ
นี่นะครับมาแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยว ดึงตอนปิดคลิปดีกว่า
มาแล้วสวัสดีค่ะ
จากคุณนุช
จากพี่นุชบอกโอ
เออ้
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณพี่นุชนะคะ ที่ให้ลอตเตอรี่แม่น้องมาต่อยเนาะ
แผงลุงมนใหญ่มากเลยนะครับนะวันนี้เอามาแผงใหญ่เลย
วัน
ต้องเอามาไอ้
งวดนี้ต้องเป็นเศรษฐีนะคะ
ลุงมนหายไปไหนหลายวันครับ
ลุงไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
5ใบเหรอ
กี่ใบคะลุงมน
5 ใบครับผม
30 ล้าน
5 ใบโอ้โห
30 ล้านใช่ไหม
แม่ผู้ใหญ่ก็กินกล้วยแต่เช้าเลยครับวันนี้นะจะได้กล้วย
นี่แม่กินกล้วย
เดี๋ยวเรา
กล้วยเนาะ
จ้ะ
รอลุงมนนะคะ
ทำงานจะได้กล้วยกล้วยวันนี้ทั้งวันนะครับนะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ ผมก็นึกว่าลุงมนไม่มาขายแล้วเห็นหายไปหลายวันเห็นแต่พี่ต่างมา
เฮ้ย อยู่นี่ตลอด
ลุงมนเขาโพสเฟซโพสอยู่
นี่นะครับของ แม่น้องมาต่อยนะครับส่งมอบ
มอบหวยก่อนมอบหวยก่อน
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นุชนะคะ
ครับผม
คร
ขอบคุณพี่นุชนะ
คั
บ
คะ
รับผม
ผมพี่นุชมอบหวยให้แม่มาต่อยนะครับนะ
ที่ให้ลอตเตอรี่ชุดนี้มานะคะชุด5 ใบนะคะ
ทั้งหมด5ใบนะครับ
นี่นะคะ
มามีของผมไหม
ขอบคุณพี่นุชค่ะ ถ้าถูกนะคะเดี๋ยวหนูจะไปหาพี่นุช
ส่วนน้องของส่วนของกัปตันเดี๋ยวรอสักครู่
อ๋อเราสักครู่โอเค
ถึงที่นะคะ
เดี๋ยวลุงมนดูก่อนเนาะ จะได้ไม่ต้องสับสนนะครับนะ ให้เวลาลุงมนดูนิดนึง
นะคะ
นี่ครับท่านทนายก็อยู่ด้านนู้นนะครับนะเมื่อกี้เราก็
ก็เป็นลอตเตอรี่จากพี่นุชนะคะขอบคุณพี่นุชมากๆนะคะ
คุยปรับความเข้าใจกันนะครับกับคู่กรณีของพี่นายโพธิเนาะตอนนี้ก็ลงเอยกันด้วยดีนะครับนะ
ที่ให้ลอตเตอรี่มา ถูกลอตเตอรี่ชุดนี้จะไปหาพี่นุชถึงที่นะคะ
แกอยู่ไหนแกอยู่ไหน
สระบุรีเลียว
ก็ประมาณนี้
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าส่งให้แกอยู่เมื่อเช้าเนี่ย
ค่ะขอบคุณพี่นุชนะคะ
แล้วส่งไปแล้วนะครับหวยของพี่นุชส่งไปแล้วเด้อ
อันนี้ก็ถ่ายเอาเสียซุ้งนู้
อันไหนแม่
ก็แม่นั่นแหละ
โอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับ
คลิปนี้สั้นๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะขอบ
โชคดีและสวัสดีครับ